ฮสวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาทักทายทุกคนนะครับ ใครเนี่ยเปิดเรียนแล้วเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าเออพี่ต่อผมเปิดเรียนแล้วนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาดูอะไรอย่างงี้ก็ดูตอนเย็นหรือว่าเวลาว่างค่อยดูก็ได้นะครับอ่าวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Chainsaw Man นะครับ Slash and Run คือเราไปดูในเอ่อ Google Play มานะครับ ก็ค้นมาเจอเกมนี้ก็มาลองเล่นกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ กด run เลยฟึบอันนี้ตีได้ใช่ไหมเจอเจอเจออ๋อแล้วก็จะมีให้เก็บเงินด้วยทุกคนนี่กำจัดปีศาจให้หมดเลยฟึบเป็นยังไงล่ะอ๋อไอ้พวกเลเวลที่มันน้อยๆเราสามารถกำจัดได้ใช่ไหมนี่เจอจบเลเวลหนึ่งจัดการให้หมดเลเวลสิบห้าสบายบือฟึบโอ้โอ้หลบหลบหลบมีใบเลื่อยด้วยและอันนี้อะไรอ่ะข้ามเส้นชัยอ๋อนี่ไงมีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างหน้าแล้วก็ฟันมันเลยโอ้โหเลเวลร้อยพอดี นี่เอา เดี๋ยว โหมีฝูงซอมบี้ด้วยอยู่ข้างหน้าอ่ะต้องหมุนแหละ <laughs> โอ้โห โอ้หมุนเป็น spinner เลยดูนี่กำจัดนะครับเหล่าซอมบี้ทั้งหลายโอ้โหถ้าใครจำได้นะครับว่าเออซีนตอนช่วงแรกๆเนี่ยเราจะเจอแบบพวกซอมบี้เข้ามาไล่กัดเดนจิเต็มไปหมดเลยนี่กำจัดให้หมดนะครับโอ้โหไม่น่าหมดแล้วล่ะไม่ไหวแล้วเลือดฉัน อืดย้อนกลับได้ไหมอ๋อย้อนกลับได้มาอัปเกรดนะครับเราจะได้เงิน อัปเกรดอะไรดีอะ power อะ power energy อะ energy เออเอา power เยอะๆ power นำแล้วกันอัปเกรดเรียบร้อยแล้วเราไปไหนได้ต่ออ๋อนี่ไง next stage ไม่จำเป็นต้องกำจัดซอมบี้ให้หมดนะครับไปด่านต่อไปได้เลยมาเลเวลที่เท่าไหร่นะเลเวลสองปึ๊บกำจัดเลเวลห้าเก็บเงินก่อนดีฟืบเตรียมจำฟืบขึ้นมาแล้วเลเวลสิบสู้ได้เก็บเงินก่อนกำจัดเลเวลยี่สิบตอนนี้เราห้าสองแล้วเก็บเงินทางนี้ปึ๊บสัตว์ประหลาดอยู่ตรงนี้เติบเรียบร้อยกระโดดจำไม่ถึงร้อยนะครับเก้าหกเองเออ มาด่านต่อมานะครับโจโจโอ้ยปีศาจเลเวลสามกำจัดก่อนตอนนี้เราเลเวลสิบสองกำจัดเลเวลสิบได้โอเคเก็บเงินปึ๊บโอ้ยเจอเจอเจออ่ะหลบได้นะครับเลเวลหนึ่งเก็บเรียบดีเป็นยังไงเตรียมจำนะครับเพื่อไปหาบอสโอ้ยข้างบนก็มี แต่เดี๋ยวนะเฮ้ยเราไม่ถึงร้อยแย่แล้วเอ้ยแต่ใบเลื่อยเปลี่ยนไปทุกคน อ่าเพิ่งสังเกตมาแล้วโตโตโตกำจัดให้หมดนะครับอ้าวเมื่อกี้มันเปลี่ยนใบเลื่อยยังไงนะอ๋อนี่ไงพอ level up ใบเลื่อยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับดู อ๋อเพิ่งเห็นนะครับ <laughs> เล่นมาตั้งนานเพิ่งเห็นนะครับพี่ต่อต่อไปโดเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหยุดหยุดหยุดไม่โอ้ชนไปจนได้นะครับใบเลื่อยจะตกฟึบเตรียมกระโดดเลเวลสี่สิบเจอกอริลลาสีขาวโอ้ อ๋อไม่ทันเจอ <laughs> ตายซะแล้ว อ๋อนี่เราใช้เงินอัปเกรดอันนี้ได้นะครับ Start Level อ่าข้ามขั้นปึ๊บอัพไปก่อนนะครับ อัพมาถึงเลเวลหกนะครับ เงินก็หมดแล้วโอเค สู้ต่อเลยปึ๊บหลบนะครับ โอ้ด่านนี้อุปสรรคเยอะนะครับ อ่ะเราต้องหลบดีๆปึ๊บเก็บเงินก่อน นี่กำจัดสัตว์ประหลาดเลเวลห้าใบเลื่อยเปลี่ยนไป โอ้โหโอ้โหไม่เลเวลลดทุกคน นี่แหละนี่แหละสี่สิบแปดแล้วยี่สิบห้าสู้ได้ นี่แหละนี่แหละกำจัดเรียบร้อย แต่ว่าเก้าสิบแปดเองโอ้โห ไม่ได้ต่อกรกับคิงคองเลย เอาไว้โอกาสหน้านะนาย อ๋อ เดี๋ยวนะด่านนี้มีให้ boss fight ด้วยอ๋อกำจัดบอสเลยปืดปืดเดนจิโอ้ยต้องคลิกเร็วๆเฮ้ยเจ้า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 ตีมองไม่เห็นนะสินี่โอ้โหอย่างกับไททันแหละปั๊บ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 นี่ฉันคือรีวายไม่ใช่เดนจิว้ากำจัดไม่ได้หมดนะครับ เลือดมันเหลือหกร้อยต่อไป stage ที่ห้าอัปเกรดก่อนปึ๊บไปเลเวลเจ็ดแล้วก็ลุยเลยต้องอัปเกรดใบเลื่อยนะครับให้ใบเลื่อยเราโหดที่สุดนี่มาครั้งนี้ต้องสู้กับบอสให้ได้ป๊บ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 หลบดิหลบได้นะครับชึบชึบชึบดูซิว่าเราจะถึงร้อยไหมทุกคนมาลุ้นพร้อมกันเก็บเงินฟึบกำจัดถือเจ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 ออุ้ยยี่ห้าสามสิบร้อยพอดี เย่มาเลย เจ้ายักษ์ตัวเขียวป้าบเดนจิ ผู้กอบกู้โลกมาพวกเราซอมบี้เจอสปินนี่ไปหน่อยโอ้จอจอจอดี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 อืดอืดอืดได้เงินนะครับได้เงินจากซอมบี้ฟาร์มจากที่นี่แหละถอยก่อนไม่ไหวแล้วมาอัปเกรด power อบอบอบ energy stage ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ โอ้โหฟืบไม่ได้นับเลยอ่ะโอเคกำจัดตัวนี้ปึ๊บเลเวลห้าหลบไปเลเวลหนึ่งปึ๊บหลบดีหนึ่งเรียงรายกันแล้วก็เก็บเงินด้วยกำจัดเลเวลสิบมาตอนนี้สี่สิบสี่แล้วทุกคนปึ๊บสี่สิบเจ็ดเก็บเงินยี่สิบมานี่หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบปึ๊บโอ้โหโกเลมข้างหน้าแต่ฉันไม่ไหวแล้วขอสลบก่อนพอจบพอจบห้าเจ็ดอยู่ตอนนี้หกสิบแล้วมาเลยกำจัดจบจบจบโอ้ทะเลทรายร้อนแล้วโอ้สุดๆมาเลเวลร้อยมาเลยดูซิว่าฉันจะสู้กับบอสตัวนี้ได้ไหมฟืบกำจัดเลยโอ้โหสบายมากมาฟืบนี่นี่แหละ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 เดี๋ยวถ้ามันหมดแล้วเราจะฟาร์มเงินยังไงอะหรือว่าตัวนี้มันเป็นโบนัสเฉยๆโอ้จอจอจอนี่นี่อุ้ยข้างหน้ามีทางให้กระโดดอ่ะดูสิกระโดดแล้วก็หมุนนี่สุดเท่นะครับโอ้โหมีสัตว์ประหลาดตำรวจด้วยเหรอปุ๊บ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 นี่มีหมวกตำรวจด้วยนะครับจืดจืดจืดหมวกแก๊ปก็มีนี่หลบก่อนอุ้ยสองฝั่งสองฝั่งปุ๊บปุ๊บถึงร้อยแล้วได้เจอกับเจ้าตัวกอริลลาเอ๊ะเดี๋ยวหรือว่ามันคือเยติเจ้าเยติดีแด ฟาดเลยปึ๊บมาเจอเราซอมบี้นะครับแต่ว่ามีน้อยมากๆเลยเหล่าซอมบี้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บไม่เป็นไรขอให้ได้มีตรงนี้ก็พอแต่ว่าเอาเหลือตัวสุดท้ายหมดแล้วเย่ you win นะครับอ่ะเดี๋ยวฉันขออัปเกรดเลเวลก่อนปึ๊บไปแปดอ๋อสี่สิบยังพออยู่เก้าปึ๊บอ่ะเลเวลสิบไปเลยเลเวลสิบโหดมากนี่จบจบจบมาปึ๊บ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 เก็บเงินชึบชึบสามสิบเอ็ดแล้วเปลี่ยนใบเลื่อยดีมาเลยเจอเจอเจอใบเลื่อยสุดโหดของฉันเป็นยังไงล่ะโหเดนจิสุดโหดนะครับเปลี่ยนใบเลื่อยได้โหดสุดๆโอ้ยโอ้หลบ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 โอเคเอาเอาโดนลดเลเวลไปถึงไหมถึงอยู่โอเคเจ้ากอริลลาตัวนี้นะกำจัดสาโอ้โหแล้วมีท่าเดียวซะด้วยเกมนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เราเจอซอมบี้แบบใหม่ใส่ชุดอวกาศเหรอเสื้อคลุมนะครับซอมบี้กลัวโควิดนี่แหละ แม้แต่ซอมบี้ก็ยังป้องกันนะ โอ้ <laughs> โอเคอัปเกรดก่อนนะครับไม่ไหวแล้ว ปึ๊บอ่ะได้แค่ครั้งเดียวนะครับเงินมีอยู่แค่นี้ อ๋อครั้งนี้ฉันได้เจอ boss fight อ๋อพอด่านสุดท้ายเราจะเจอบอสนะครับมาเลยเลือด สองพัน นี่คลิกรัว โอ้ยมีเวลาจำกัดนี่เอาให้หมด เรียบร้อยเป็นยังไงล่ะ โอ้โห โอ้ด่านนี้เป็นด่านลาวาเหรอเนี่ยมาไปเลยด่านลาวา The floor is lava ชุดชุดชุดปึ๊บเก็บเงินก่อนแต่ว่าอุปสรรคมันก็มันไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคนเนี่ย เหมือนเดิมเลย น่าจะมีบ่อลาวาอะไรอย่างงี้นะครับให้เราแบบได้ตกนะครับแต่ว่ามันมีแค่พวกใบเลื่อยมาเป็นอุปสรรคแค่นั้นเอง แต่สัตว์ประหลาดเปลี่ยนไปหรือเปล่า สัตว์ประหลาดตัวเขียวฟืบโจมตีดีแด โจมตีไปเลยดีฟืบฟืบเอาละตอนนี้เราจะกำจัดบอสลาวานะครับไปเลยฟืบจอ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 นี่โอ้โหเลือดเยอะเลือดเยอะฟืบฟืบฟืบอุ้ยคลิกไม่ทันไม่ทันอุ้ยทัน โอ้โหช่วงวินาทีสุดท้ายดีแดลงลาวาไปซะโอ้โหตอนแรกคิดว่าไม่ทันนะครับดูซิว่าด่านต่อไปเป็นยังไงไปดูกัน ว้าว ด่านน้ำแข็งมาแล้วจะลื่นไหมเนี่ยไม่ลื่นหรอกเดนจิแค่นี้สบายมากไปเลยโอ้โหนี่เขาเปลี่ยนแต่ด่านจริงๆนะเนี่ยอุปสรรคเหมือนเดิมเด๊ะๆ โอ้นี่ครับถ้าชนเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้เลื่อยหลุดนะครับฟืบเลเวลร้อยมาขอปิดศึกด้วยตัวนี้ละกันป้า บโอ้นี่ครับเป็น skeleton นะครับอ่ะขอฟันเล่นหน่อย skeleton เจิบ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 อ่ะโอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันนะทุกคนก็ประมาณนี้แหละรีวิวประมาณนี้สั้นๆนะครับไม่รู้สั้นหรือเปล่าคลิปนี้ยาวแค่ไหนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายนี่หมุนก่อนหมุนหมุนหมุน